สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ นี่คือ สภาพของ ไม้ ในคลิปเบสบอล EP 3 EP 3นั้นสมัยแรกๆที่เรา เล่นกันใช่ปะ
ใช่ ซึ่ง
อ่ะ ดูสภาพชัดเลย นี่คือสภาพนะครับ คือตรงนี้ ที่มันบุบ คือแนะนำว่าไม้พวกเนี้ยในผมสั่งมาจากแอป เป็นตัว S สีขาว แล้วก็เป็นสีส้มนะครับ S ขาวกับ โลโก้สีส้ม เป็นตัว S แล้วก็เป็นกระเป๋า <laughs> น่าจะรู้ดีนะ เราไปหาดูเอง แอปที่มีสองแอปที่ดังๆอ่ะนั่นแหละ สั่งจากแอปสีส้มๆอ่ะนั่นแหละนะคุณนะ แล้วก็ดูนะ เราจะโดนหลอกขายไม้ซอฟต์บอลมาเนาะ เพราะว่าคำเตือนมันก็เขียนอยู่ว่า do not use the bat with hard ball หมายความว่า ไม้บอลอันเนี้ย ห้ามใช้คู่กับลูกเบสบอล hard ball บอลแข็ง แล้วมันก็บอกว่าให้ใช้กับลูกซอฟต์บอลเท่านั้น เพราะฉะนั้นนี่คือทำให้ผมรู้ว่า นี่คือไม้ซอฟต์บอลอย่างแน่นอน ซึ่ง ถ้าใครดูรูปทรงไม่ออกก็เดี๋ยวเอเววัน P5 จะให้ดูรูปทรงนะครับ อัตราส่วนของความอ้วนต่อก้านมันเนี่ย ก้านคือตรงนี้ที่ผมชี้ ก้าน อันนี้คือความอ้วนที่ผมเรียกนะ ผมขอเรียกความอ้วนนะ ผมไม่ทราบว่าเรียกว่าไงนะครับ ว่ามันต่างจากไม้เบสบอล ซึ่งไม้เบสบอลอยู่นี่ เห็นไหมอัตราส่วนจะต่างกันมากเลย นี่ไม้บอลอยู่นี่ นี่นี่ เดี๋ยวเก็บไว้หลังนี่ เห็นไหม อ่ะให้ดูอัตราส่วนความต่าง ให้เห็นภาพกันก่อนนะ คืออาจจะยังไม่เห็นภาพกันอ่ะ
อันนี้ เบสบอล EP เท่าไหร่
EP 4นี่ เห็นปะเห็นนะ เอามือออกเอามือออกมันเห็นปะตรงความอ้วนมีเยอะกว่าเห็นไหม อันนี้มันสั้นกว่านะตัวเนี้ย ส่วนตัวนี้ยาวกว่า คิดในอัตราส่วนที่มันเท่ากันดิ ไอ้ตรงอ้วนๆของไม้อันเนี้ย มันจะยาวแค่ไหน มันก็น่าลุ้นกัน ส่วนข้อมูลก็ไปอยู่ในคลิปเรียกว่า EP 5นะครับ ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมครับ ขอบคุณครับ